เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหลานเหลนโหลนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยทุกคลิป คือช่องนี้เป็นช่อง7บาปแล้วคือในอนาคตก็จะมีเกมอื่นตามมากันไปนะครับแต่ว่าช่วงนี้คือ7บาปก่อนไงซึ่งในอนาคตเนี่ยผมจะมี plan ไปเล่นเกมของสลามด้วยนะครับตอนนี้คือยังไม่ออกนะครับรอลุงบันเขาออกก่อนนะ โอเคคลิปในวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์หัวข้อเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้แล้วก็มีน้องๆหลายๆคนหรือว่าพี่ๆหลายๆคนถามกันเข้ามาในแฟนเพจค่อนข้างเยอะแล้วก็ถามมาในแชทส่วนตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็คอมเมนต์ในช่องแชทค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับการหาเพชรในเกมนี้ยังไง ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้ว2คลิปนะครับเป็นคลิปแต่ก่อนเลยคือมันผ่านไปหลายปีแล้วแหละนะครับก็เป็นคลิปเก่าแล้วแต่ว่าคลิปเนี้ยผมจะมาอัปเดตนะครับว่าวิธีการหาเพชรในเกมเนี้ยมีอะไรบ้างนะใน patch นี้นะใน patch ปัจจุบันนะครับที่ผมทำคลิปอยู่ตอนเนี้ย โดยที่คลิปนี้ผมจะแบ่งเป็น2หัวข้อนะครับคือหัวข้อแรกเนี่ยคือการหาเพชรที่ได้ทุกวันหรือว่าทุกอาทิตย์กับอีกหัวข้อหนึ่งคือการหาเพชรที่ได้แค่ครั้งเดียวในเกมนี้นะครับหรือว่าจากกิจกรรมนะ โดยที่หัวข้อแรกเนี่ยการหาเพชรทุกๆวันหรือว่าทุกๆอาทิตย์เนี่ยจะมีวิธีการหาอยู่ประมาณ6วิธีนะครับในเกมนี้นะวิธีแรกเนี่ยคือการล็อกอินรายวันเลยนะครับนี่นะครับมาที่น้องคนนี้เลยอลิซาเบธอยู่ในบาร์นะ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะได้เพชรอยู่ประมาณอยู่8เม็ดนะครับก็วันที่6เนี่ยจะได้5แล้วก็วันที่2เนี่ยจะได้3นะครับจะได้อยู่ประมาณ8เม็ดนะ วิธีที่2ก็คือการหาจาก quest รายวันนะครับก็มาที่รูปหนังสือตรงนี้เลย นะฮะ แล้วก็นี่เลยนี่คือการหาเพชรรายวันนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้เพชรอยู่4เม็ดต่อวันนะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะได้เพชรอยู่28เม็ดก็เกือบ30เม็ดเกือบ1ตูมอ่ะนะครับ1อาทิตย์นะเป็นวิธีการหาเพชรที่ง่ายมากนะครับตรงนี้ ก็จะมีการเคลียร์ด่านนะครับแน่นอนคือทุกๆวันเนี่ยจะได้ quest นี้ก็คือการเคลียร์ด่าน1ครั้งนะครับเป็นด่านปกติแล้วก็อีก quest หนึ่งนะครับจะได้จากการลง PP 1เพชรนะเป็นการ fix นะครับ2 quest นี้คือการ fix ส่วน quest ที่3เนี่ยอันนี้คือแล้วแต่วันนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นการลง PP 3 ครั้งนะครับแบบนับของหรือแบบไม่นับของก็ได้นะครับ3ครั้งแพ้ชนะก็ได้นะฮะส่วนวันธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเป็นบอสกิลนะครับตี1ครั้งบอสกิลระดับไหนก็ได้แล้วก็เป็นการเคลียร์ Raidboss จะได้2เพชรนะ วิธีที่3คือการได้จากการลง PVP นะครับอันนี้คือรายอาทิตย์แล้วคือการลง PVP ซึ่งถ้าเราอยู่ระดับแชมเปี้ยนขึ้นไปเนี่ยแชมเปี้ยน5จะได้อยู่50เม็ดนะครับแล้วก็แชมเปี้ยน1ที่ผมได้อยู่ทุกอาทิตย์เนี่ยจะได้อยู่60เม็ดเลยถือว่าเยอะมากๆนะฮะนี่แชมเปี้ยน5นะ50เม็ด แล้วก็จะเพิ่มทีละ2นะครับส่วนแชมเปี้ยน1เนี่ยคือจะได้60เม็ดเลยแล้วก็จะมีการได้จากการลง PP อื่นๆอีกนะครับอยู่ที่อีเวนต์แล้วก็อยู่ที่กิจกรรมตอนนั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหลักที่ผมหาเพชรนะฮะก็มีหลายคนถามกันเข้ามาไงว่าพี่ทำไมพี่แบบมีเพชรเปิดกาชาทุกอาทิตย์เลยก็นี่แหละนะครับการลง PVP แชมเปี้ยน1นะคือคำตอบของพี่นะครับว่าพี่แบบนั่นแหละหาเพชรจากตรงนี้แหละนะครับแล้วก็จาก quest รายวันนะ วิธีที่4นะครับของการฟาร์มเพชรเนี่ยจะมาที่กิลเลยคือการเช็คชื่อกิล น้องๆพี่ๆคนไหนที่มีกิลอยู่เนี่ยก็ต้องเช็คชื่อกิลทุกวันนะครับจะได้เพชร1เม็ดทุกวันนะแต่ในกิลคือต้องเกิน20คนขึ้นไปนะครับจะได้1เพชร แล้วก็นะครับในช่วง10โมงถึงเที่ยงเนี่ยหรือว่าประเทศไทยก็คือ8โมงถึง10โมงเนี่ยจะมีการปิดเซิร์ฟด้วยก็คือจะอัปเดต Final Boss ตัวใหม่จะเป็นตัวของการันแล้วก็เมลัสคิวล่านะครับเป็น Final Boss 10 บัญญัติซีซั่นแรกของเกมนี้นะฮะ โอเคทั้ง4วิธีนี้นะครับมีการเช็คชื่อกิลการล็อกอินรายวัน quest รายวันหรือว่าเป็นการลง PVP เนี่ยทั้ง4วิธีนะคือ4วิธีหลักที่จะหาเพชรได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับในเกมนี้ ส่วนวิธีที่5เนี่ยคือการฟาร์มอุปกรณ์นะครับแล้วก็มาที่อุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยถ้าเราทำ5ดาวนะอุปกรณ์ชิ้นไหนก็ได้5ดาวนะครับไม่ต้องบวกก็ได้คือ5ดาวเพียวๆเลยนะครับบวก0เนี่ย จะได้เป็นเพชร1เม็ดมาฟรีๆเลยอ่ะ นี่นะครับเนี่ยนะครับแค่5ดาวบวก0จะได้1เพชรฟรีๆเลย ส่วนการฟาร์มพวกหินแดงเนี่ยหรือว่าการฟาร์มพวกหินฟ้าที่เอาไว้สำหรับอัพดาวขึ้นเนี่ย จะหาได้จากการย่อยอุปกรณ์เป็นหลักนะครับคือการฟาร์มพวกด่านปกติด่านอุปกรณ์เนี่ยถ้าวันไหนที่มีลดครึ่งนึงเนี่ยคือแนะนำให้ฟาร์มนะครับฟาร์มเยอะๆแล้วก็มาย่อยที่ไดแอนหรือว่าได้จากการเปิดกล่องก็ได้กล่องในนั่นน่ะใน shop อ่ะ นะครับก็ได้เหมือนกันนะ การฟาร์มอุปกรณ์เนี่ยสำคัญคือมันไม่จำกัดอะว่าวันหนึ่งน้องๆพี่ๆจะหาได้กี่อันนะครับมันอยู่ที่ความขยันส่วนบุคคลแล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยจะฟาร์มหรือว่าจะทำอุปกรณ์5ดาวได้กี่ชิ้นก็คูณเพชรไป1เม็ดนะ โอเค ก็เป็นวิธีที่5นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้ฟาร์มด้วยคอนเทนต์กาชาบางครั้งก็อาจจะเหลือ3เพชรอย่างเงี้ยผมก็จะใช้วิธีนี้แหละนะครับในการฟาร์มเพชร3เม็ดนะวิธีที่6ก็คือกล่องตามเมืองมาที่เมืองนะ แต่ว่ากล่องเนี้ยในแต่ละวันจะสุ่มนะครับจะสุ่มเกิดบางวันก็ไม่มีเลยบางวันก็มีหน้าตาของกล่องเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ มันจะสามารถส่องได้ตาม map เลยนะครับว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเปิด map ดูก่อนนะฮะนี่นะครับ map ตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่ากล่องเกิดเนี่ย มันจะขึ้นตรง map เลยว่ากล่องเกิดเป็นรูปกล่องสีแดงนะครับ มันจะตั้งอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละนะครับใน map แล้วก็เข้าเมืองตามหากันนะครับว่ามันจะเกิดตรงไหนนะแต่ว่าบางวันก็ไม่มีนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่ 7 อันนี้คือแล้วแต่เซิร์ฟแล้วนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเอเชียเนี่ยคือจะมีโฆษณาให้เราดู ในแต่ละวันเนี่ยจะสุ่มได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ โอกาสที่จะได้เพชรเนี่ยก็มี ซึ่งรวมๆเลยนะ จะได้อาทิตย์ละไม่ต่ำกว่า 110 เม็ดนะฮะ ไม่ต่ำกว่านะ ก็คือมากกว่านั่นแหละนะครับ โอกาสที่จะได้แบบ 130 140 ก็มีนะครับ อยู่ที่ความขยันแล้วก็อยู่ที่การต่อเนื่องของวันด้วย วันไหนที่ไม่ได้เช็คชื่อหรือว่าไม่ได้เข้าเกม วันนั้นก็พลาดไปเลย โอเคนะครับ นั่นก็คือทั้ง 6 วิธีแล้วก็อีก 1 วิธีพิเศษ ที่มีเฉพาะในเซิร์ฟเอเชีย global ที่หาเพชรได้ในเกมนี้นะครับ แบบฟาร์มนะ ส่วนหัวข้อที่2เนี่ยก็คือการหาเพชรได้รอบเดียวต่อครั้งหรือว่าได้จากการลงกิจกรรมนะครับ ภายในเกมนี้ วิธีแรกเลยคือการอัพค่าหัวใจของตัวละครนะครับ แต่ละตัวนะ โดยที่ในเกมนี้จะมีตัวละครทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตัวในเกมตอนนี้นะ ใน patch ของญี่ปุ่นเกาหลีนะ จะมีอยู่ 166 ตัวนะครับ ก็จะได้เพชรทั้งหมดเลยนะครับ 166 เม็ดนะฮะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หาเพชรง่ายมากนะครับ วิธีนี้ แต่ต้องขยันฟาร์มพวกอาหารนะ วิธีที่2เนี่ยคือการอัพค่าความชื่นชอบของตัวละครนะครับ ก็มาที่ตัวละครเหมือนเดิม แล้วก็มาที่เมนูที่2เป็นรูปหัวใจตรงนี้นะฮะ ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหัวใจที่มีแต้มต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นดัตเนี่ยคือมีอยู่กี่หัวใจเนี่ยเต็มเลย ซึ่งทุกๆ 20,000 ของตัวละครนั้นๆเนี่ยก็จะได้หัวใจ 1 หัวใจ แล้วก็ทุกๆ 5 หัวใจเนี่ยจะแจกเพชรนะครับ โดยที่หัวใจนี้จะเพิ่มได้จากไหนนะครับ หัวใจนี้จะเพิ่มได้จากการเอาตัวละครนั้นไปลงด่าน ด่านอะไรก็ได้นะครับ ในเกมนี้ ลง PP ก็ได้ หรือว่าลงพวกด่านฟาร์มก็ได้ ลงพวกด่านหอคอยโซกาเลสก็ได้ ลงด่านปกติก็ได้ ลงด่านอีเวนต์ก็ได้ คือลงได้ทุกด่านเลย ซึ่งถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ หัวใจทั้งหมดเลยของเกมนี้นะ ในตอนนี้นะ เมื่อแต้มตันอยู่ที่ 250 นะ จะอยู่ที่ 300 เพชรเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ คือเปิดได้ 10 ตูมอ่ะนะครับ เยอะมาก วิธีที่ 3 ก็คือการหาจากการเคลียร์ Reverse Stage เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างยาก ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะเคลียร์ยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าผู้เล่นที่ผ่านไปนานแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ โดยที่ใน 12 ดาวนะครับ 12 ดาว 37 ดาวนะครับ แล้วก็ 65 ดาวเนี่ย จะตกอยู่ซีซั่นละ 15 เม็ด ใน patch ของเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย จะมีด้วยกันอยู่ 3 ซีซั่น ซึ่งรวมๆเลยของซีซั่นทั้งหมดเนี่ย จะได้เพชรอยู่ราวๆ 95 เม็ด จะแบ่งเป็นดาวทั้งหมดเลยของทุกด่านนะ 3 ซีซั่นนะ 45 เพชรนะครับ ทั้ง 3 ซีซั่น แล้วก็ดาวจากการเคลียร์ด่านทั่วไปนะครับ 50 ด่าน จะได้ 50 เม็ด ในแต่ละด่านเนี่ย ถ้าเราเคลียร์ครั้งแรก เราจะได้เพชรด้วย 1 เม็ด เดี๋ยวผมจะพาไปดูด่านที่ไม่ได้เคลียร์นะครับ นี่ จะได้เพชร 1 เม็ดด้วยนะ เมื่อเราเคลียร์ครั้งแรก ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ต้องปั้นตัวพวก SR ปั้นตัวพวก R ลงนะครับ หรือว่าปั้นตัวพวกตัวโกงอะ่ะ อย่างพวกการัน อย่างพวกเอทอร์ซ่าอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นพวกทวีโก้ พวกจูด พวกลูนอะไรอย่างเงี้ย เออ นะครับ ก็ปั้นลง ก็เป็นอีเวนต์ปั้นตัวละครนะ ถามว่ายากไหม ยากนะครับ ซีซั่นแรกกับซีซั่น2ค่อนข้างจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าในซีซั่น3เนี่ยคือยากนะฮะ ยากมาก คือต้องปั้น 4 ดาวแดงแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องปั้นพวกแฟชั่นด้วยนะครับ อย่างนั้นพลังต่อสู้ไม่ถึง พอพลังต่อสู้ไม่ถึงเนี่ย ดาวก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเกณฑ์ให้ไง อย่างเช่นด่านเนี้ย ด่านนี้นะครับ คือน้องๆต้องมีพลังต่อสู้เกิน 130,000 แล้วก็การเคลียร์โดยที่ไม่ตายจะได้ 1 ดาวนะครับ แล้วก็ต้องจบภายใน 8 turn จะได้ 1 ดาวนะครับ ในแต่ละด่านจะได้ 3 ดาวนะ ก็ยากแหละนะครับ ต้องปั้นตัว แนะนำว่าให้ปั้นตัวเยอะๆนะครับ ในซีซั่น3เนี่ย พวก 10 บัญญัตินี่คือสำคัญนะครับ พวกการัน พวกเมลัสคิวล่าเนี่ยสำคัญ ตัวอย่างฟลาวดินอย่างเงี้ยสำคัญนะครับ ต้องปั้น วิธีที่ 4 เลยก็คือการเคลียร์ quest เป็น quest เนื้อเรื่องหรือว่า quest ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ตามด่านนะ เนี่ยพวกด่านพวกเนี้ยด่านปกติเนี่ย จะแจกเพชรด้วยนะครับ 1 เม็ด เนี่ยพวก quest พวกเนี้ยจะแจกเพชร 1 เม็ดเมื่อเราเคลียร์ครั้งแรก แล้วก็มีหมู่ฮอกด้วยนะ หมู่ฮอกก็จะแจกเพชรเหมือนกันเมื่อเราเคลียร์ครั้งแรก แล้วก็จะมี quest หมู่บ้านด้วย อันนี้เมื่อเราเคลียร์ max ครั้งแรกจะได้เพชรถึง 30 เม็ดเลย ซึ่ง quest หมู่บ้านเนี่ยตั้งแต่ด่านที่ 7 ลงไปนะครับ ด่านที่ 7 ลงไปนะ จะหาได้จากการเคลียร์เนื้อเรื่องนะครับ เมื่อเราผ่านเนื้อเรื่องของเมืองนั้นๆเนี่ยจะได้เพชร แต่ว่าในด่าน 6 ด่าน 5 ด่าน 4 อะไรเงี้ย เราต้องทำ quest แดงนะครับ หรือว่า quest สีฟ้าให้หมด จะได้เพชร 30 เม็ดนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการหาได้จากการเคลียร์ achievement อย่างยกตัวอย่างเลยนะครับ อย่าง achievement แรกเนี่ย คือถ้าเราเคลียร์เลเวล 85 ซึ่งตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ เลเวล ID อยู่ที่ 85 เนี่ยจะได้เพชรด้วย แล้วก็จะได้ achievement ตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเข้าไปนะ โอเค ก็มีหลาย quest นะให้เราทำ มีการตีบอส การตี PVP อะไรอย่างเงี้ย เออ นะครับ ก็มาดูกันละกันนะตรงนี้ วิธีที่ 5 คืออีเวนต์กิจกรรมนะครับ มาที่อย่างในตอนนี้คือมีอีเวนต์ Re:Zero ก็จะแจกเพชรด้วยนะครับ อย่างเช่นอ่ะบอสตัวนี้แล้วกัน บอสอีเวนต์เนี่ย ถ้าเราเคลียร์นะครับ เราเคลียร์ 20 ครั้ง เราตีบอสตัวนี้ 20 ครั้ง เราจะได้เพชรทั้งหมดเลย รวมๆนะ ในอีเวนต์เนี้ยจะอยู่ที่ 8 เพชรนะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีเป็นด่านเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ด่านเนื้อเรื่องก็จะได้เพชรอยู่ที่ในอีเวนต์นั้นๆนะครับ บางอีเวนต์ก็ไม่มีนะ แต่ว่าบางอีเวนต์ก็มี แล้วก็จะมีนี่นะครับ เป็น Special Dungeon อันนี้ แต่ละ 7 วันเนี่ย มีการเพิ่มอีเวนต์พิเศษลงไปนะครับ เป็นอีเวนต์เนื้อเรื่อง เป็นอีเวนต์เสริมนะ ก็เมื่อเราเคลียร์ภารกิจทั้งหมดเนี่ย ทั้ง 4 อย่างเนี่ยนะครับ จะได้เพชรทั้งหมด 2 เม็ด 2 เม็ดนี่ถือว่าเยอะนะ ในช่วง late game นะครับ 2 เม็ดเนี่ยสำคัญ แล้วก็จะมี Tower of Challenge นะครับ เขาเรียกว่าเป็น Challenge ทุกๆเดือน นี่ Tower of Challenge นะ ซึ่งในอีเวนต์นี้จะแบ่งเป็นซีซั่นนะครับ แต่ว่าในซีซั่นนี้จะน้อยหน่อยตรงที่เคลียร์แค่ 3 ด่านจะได้เพชรแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นซีซั่นปกติเนี่ยคือต้องเคลียร์ทั้งหมด 25 ด่านนะครับจะเสร็จนะ แล้วก็จะมีพวก Final Boss ด้วย ก็จะได้เพชรทั้งหมดอยู่ 45 เพชร ประมาณ 45 เพชร 55 เพชรนะครับ ส่วนในอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็น Hawk Pass อันนี้ นี่ ในแต่ละ Hawk Pass เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ ส่วน Hawk Pass ในซีซั่นเนี้ยจะแจกเป็นเพชร 20 เม็ดนะครับ ส่วนถ้าในซีซั่นอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีเพชรก็ได้นะครับ แต่ว่าในซีซั่นนี้มีนะครับ 20 เม็ดนะทั้งหมด วิธีที่ 6 เลยคือการลง PP 3v3 อันนี้ก็มาที่ PP เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ Draw แล้วก็ Gloxinia นะครับทางซ้ายนี่เป็น PVP 3v3 นะฮะ ส่วนอันดับเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงแล้ว เพราะว่ามันได้เพชรครบแล้วไง ซึ่งเพชรเนี่ยหาได้จากการเอาแต้มพวกนี้ไปซื้อของนะครับ ซื้อใน Gloxinia นะ อันนี้ ถ้าเราซื้อครบ 80 ชิ้นเนี่ยจะได้เพชรด้วยนะฮะ ทั้งหมดนะ 80 ชิ้นนะครับ จะได้เพชรตามนี้เลยข้างบนนะ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าได้กี่เพชรนะครับ เพราะว่า <laughs> มันมองไม่เห็นไง เนี่ยมันบังหมดเลยเนี่ย มองไม่เห็น ก็ไม่รู้ว่าได้กี่เพชร แต่ว่าได้ เราก็รีได้ด้วย นี่ ซึ่งเพชรก็อยู่ 3 เพชรนะครับ ทั้งหมด 9 เพชรใช่ไหม มี 3 มี 3 แล้วก็มี 3 ใช่ป่ะ หรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับ 5 หรือ 3 มองไม่เห็นนะฮะ ก็ได้เพชรหลายอยู่อ่ะ ตรงนี้นะครับ ได้เพชรหลายอยู่ ก็มาแลกกันได้ แต้มก็หาได้จากการลง 3v3 ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปจัดทีมลงเหมือนเดิมนะ วิธีที่ 7 คือสงครามกิล แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่เปิดมั้งนะครับตอนนี้ ซึ่งในเซิร์ฟเอเชีย global รู้สึกว่าจะเปิดไปเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหม เมื่อเราตีกิลแล้วก็กิลเราติดอันดับเนี่ยจะได้เพชรด้วยนะ ซึ่งในเซิร์ฟเอเชียผมเนี่ย ผมอยู่กิลนานัสึนะครับ ก็จะได้เพชรด้วยนะฮะ ได้เพชรเยอะอยู่นะหลายเม็ด ก็อย่าพลาดนะ พยายามช่วยกันตีกิลด้วยนะครับ โอเค อีกวิธีหนึ่งเลยคือวิธีสุดท้ายแล้วของคลิปนี้ ก็คือการเติมเงิน โอเคนะครับ คลิปในวันนี้ก็มาบอกวิธีการหาเพชรในเกมนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหาวิธีอื่นอีกบ้างไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีทั้งหมดแล้วของเกมนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจนคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม ไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือเซิร์ฟจะปิดแล้วด้วยนะครับ อีกไม่กี่นาทีนะ โอเค เจอกัน